สวัสดีและสวัสดีพี่น้อง มากินส้ม เดี๋ยวพี่น้องส้มตำ ตำบักหุ่งนำเฮาเด้อ เฮาซื้อมาพี่น้อง มื้อเช้านี้ออกไปซื้อป่าให้หมาเฮา เฮาก็เลยซื้ออันส้มตำร้านนี้มาเลยพี่น้อง ร้านเจ้าก็เจ้าตำแซ่บ เขาเจ้าขายครกหนึ่งน่าจะ 30 บ่ 30 ก็ 35 พี่น้องเอ้ย เฮาก็ลืมเลย เฮาซื้อกับเจ้าทุกครั้ง เฮาจะซื้อของหลายอย่างนะ ซื้อข้าวซื้อหยังนะ มาเลยพี่น้องเด้อ แต่บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวเนาะ ซื้อแต่ส้มตำอย่างเดียวกับปลาให้หมาเฮา ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ เด้อ ถ้าเห็นแผลเป็นเห็นหยังตรงหน้าเฮานี่อย่าว่าเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาไปทาครีม <laughs> แต่ทาลิปสติกเนาะ ว่ามื้อเช้าฝนตก ตอนนี้ก็ตกอยู่พี่น้องเอ้ย ตกบ่แฮง ตกแบบแยะๆๆ ฝนตกรินน่ะนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น เฮากินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3 โมงพี่น้อง บ่าย 3 โมงเลยตอนนี้ เฮากินอยู่พี่น้อง กินข้าวเจ้า เฮาบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมา แต่ว่าเฮากินบ่หลายนะข้าวเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิกินส้มตำบ่หมด มาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาเอาให้เขาเจ้าตำเผ็ดๆ นะพี่น้อง มื้อเช้าเฮากินขนมไปนิดนึง แต่เฮาบ่ได้กินข้าว มื้อเช้าบ่หิวนะ เฮาก็เลยกลัวมันฮ้อนท้อง ก็เลยกินข้าวรองท้องนะพี่น้อง นี่พี่น้องข้าวเฮา ทีแรกว่าซื้อข้าวเหนียวมา ลืมบอกกับเจ้าว่าข้าวเหนียวนำ เอาแค่ปลากับส้มตำ ข้าวเหนียวบ่ได้บอกอันนี้นะ เลยมากินข้าวหุงตัวเอง เผ็ดได้ใจขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง เผ็ดได้ใจขนาด กินเม็ดมะนาวพี่น้องเอ้ย เฮาก็ว่าอยู่คือขม ได้ยินเสียงกระดิ่งบ่พี่น้อง เขาขายกะแล่ม หรือขายไอติมนะพี่น้อง หลังบ้านเฮา หลังบ้านเจ้านายเฮา มันมีซอยอีก หน้าบ้านก็มีซอยพี่น้อง ไม่ได้ยินเสียงรถตลอดเวลาเลย รถก็จะแล่นตลอดตลอดเลยนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วแหละเฮากินนะ ข้าวเที่ยงเฮา มื้อเช้าก็กินขนมไปนิดเดียว บ่อยากกินข้าวนะพี่น้อง ถูบ้านเช็ดละโบที่แล้วบ้าน เชียนั้นพี่น้องเชียนสีทอดไข่กินกับอัน สีทอดไข่กินอย่างเดียวแบบบ่หิวอันนี้ ก็เลยกินขนมรองท้องไปก็เลยไปซื้อปลามาให้หมา ก็เลยซื้ออันตำบักหุ่งเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย เจ้านี่เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย พริกลาวเผ็ดขนาด กินมือเลยพี่น้องอย่าว่ากันได้ เจ้ากะปูเจ้าเค็มหรือบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน ลองเบิ่งก่อน จืดพี่น้อง สຽງกะลิ่งกะลิ่งแม่นหยังเด้อพี่น้องเอ้ย หมาเฮา หมานายเฮา มาอยู่ใต้โต๊ะนี่นะ พี่น้อง นี่พี่น้องกุ้ง เอาเลยพี่น้อง กุ้ง เห็นพี่น้อง ปู ยังบ่กุ้งอีก โอ้ย เผ็ดจนลืมชื่อ พี่น้อง สุดยอด เลียหมอกเลียมือก็อยู่ว่าเด้อพี่น้องเอ้ย กินหมอกกัน กินมือก็อย่าว่ากันได้ กินส้มตำมากินมือพี่น้องเอ้ย กินส้มตำมากินพวกตำบักหุ่งมากินมือ เจ้าหาเป็นหยัง กินมือมันแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ กินคนเดียวเนาะ แซ่บพี่น้อง เลือดข้าน้อยก็เต็ม เลือดข้าน้อยก็เต็มหน้าพี่น้องเอ้ย เลือดเต็มหน้าข้าน้อยเลย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง เหื่อก็เต็มหน้าอีกเนาะ แซ่บๆ สุดยอดพี่น้อง โอ้ย เหื่อเต็มหน้า เผ็ดกะเผ็ด แซ่บกะแซ่บพี่น้อง เหื่อกะเต็มหน้าอีก ดองหาว่าข้อยสกปรกเลยเนาะ <laughs> เหื่อเต็มหน้า ไปเด้อพี่น้องเด้อ